สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ ช่องพ่อหยุยตอนเย็นๆครับ อ่าครับตอนแรกก็สมาเกลือเป็ดครับ มีเป็ดอยู่ สามสิบกว่าตัวครับ ครับมาให้อาหารครับ มีทั้งเป็ดดำครับก็เป็ดขาว อืมดื้อฮะ เพเพเพมากินทั้งเพ เอา สีขาวบริกินวันนี้ ครับบรรยากาศแรงๆครับ เกลือเป็ดครับเกลือไก่เดี๋ยวมาเกลือเป็ดต่อครับ ครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับ บรรยากาศป่านเฮายามแลงครับ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆครับติดตามรับชมช่องพ่อหยุยเกษตรพอเพียงครับ สวัสดีครับ